สวัสดีค่ะวันนี้จะมาคุยเรื่องของแบตเตอรี่น้ำกับแบตเตอรี่กึ่งแห้งมีคำถามจากลูกค้ามาว่าจะเลือกใช้แบบไหนดีนะแบตเตอรี่น้ำมี 3 ปัจจัยนะที่ต้องพิจารณานะ1คือการใช้งานแบตเตอรี่น้ำเหมาะกับใช้งานเยอะๆใช้งานทุกวันข้อที่ 2 ก็คือการดูแลแบตเตอรี่น้ำต้องดูแลเติมน้ำกลั่นทุก 1 เดือนหรือถี่กว่านั้นนะคือการใช้งานข้อที่ 3 ก็คือความทนทานจะมีความทนทานนะเพราะมีส่วนผสมของพวงเยอะแบตเตอรี่กึ่งแห้งก็มี 3 ข้อเหมือนกันนะข้อแรกนะการใช้งานแบตเตอรี่กึ่งแห้งใช้กับรถไม่ต้องใช้ทุกวันก็ได้ ข้อที่ 2 ก็คือการดูแล เนื่องจากว่าใช้ไม่เยอะเนี่ยก็สามารถดูแลเติมน้ำกลั่นปีละครั้งก็ได้นะข้อที่ 3 คือความทนทานแบตเตอรี่กึ่งแห้งจะมีความทนทานไม่สู้แบตเตอรี่น้ำดังนั้นเนี่ยเหมาะกับใช้งานปานกลางหรือใช้งานไม่เยอะ ดังนั้นแบตน้ำนะจุดเด่นคือความทนทาน แล้วก็แบตกึ่งแห้งเนี่ยดูแลน้อย ราคาก็จะต่างกันนิดนึงแบตเตอรี่กึ่งแห้งเนี่ยราคาก็จะสูงกว่าแบตเตอรี่น้ำประมาณ 10-20%เลือกที่เอามาใช้งานก็เลือกให้เหมาะสมแบตเตอรี่จะได้ใช้ได้นานๆนะถ้าเลือกไม่เหมาะสมแบตเตอรี่อาจจะเสียก่อนเวลาถ้ามีคำถามสามารถสอบถามที่ ruamchokbattery นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ